วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน หัวหน้าพรรคพร้อมนายประเสริฐจันทร์รวงทองเลขาธิการพรรค และผอ.ศูนย์ปฏิบัติการการเลือกตั้งสส นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรค แถลงเปิดตัวผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งสสภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยต้องการชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายจาก สาม กลยุทธ์หลัก ได้แก่ หนึ่ง บุคลากรของพรรคและผู้แทนราษฎรที่เข้าถึงพื้นที่เข้าใจประชาชน สอง นโยบายที่เป็นประชาธิปไตยที่จับต้องได้ ทำได้จริง คิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคน และเตรียมประกาศเพิ่มอีก เจ็ด นโยบายหลังยุบสภา สาม แคนดิเดตนายกของพรรคซึ่งมีครบตามกฎหมาย สาม คน เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ประชาชนสามารถฝากความหวังและมอบความไว้วางใจเพื่อนำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤตไปได้ พรรคพร้อมประกาศทั้ง สาม รายชื่อในเวลาอันใกล้นี้ สำหรับผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งสสภาคตะวันออก สอง คน และกทมอีก สาม คนได้แก่ ภาคตะวันออก สอง คนคือ จังหวัดจันทบุรี นายวันทิตตั้งรักษาสัตว์ และนายนิติรุธศิราวิเชษกุล กรุงเทพมหานคร สาม คนได้แก่ นางสาวสกาวใจหรืออ๋อมพูลสวัสดิ์ อดีตดารานักแสดงจะลงสมัครสสกรุงเทพมหานครเขตสะพานสูง ประเวศนางสาวกมลพัฒน์ปุงบางกะ ภรรยานายพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ อดีตแกนนำนปชลงสมัครสสเขตบางขุนเทียน และนายเอกภาพหงสกุลน้องชายนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุล เพื่อเด็กและสตรี ลงสมัครสสเขตสายไหมค่ะ